สวัสดีจ้าทุกท่านวันนี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจําวันมาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกําลังกายกันดีกว่าเอา้าวย่ําเท้าจ้ารู้ไหมออกกําลังกายมันดียังไงมันจะช่วยเบิกาวรทั้ง7บเบาหวานจะลดกดอื่นจะหายไปกรวยไตยจะกลับมาใสสะอาดเลือดฝาดจะกลับมาหน้าจะเด้งเด้งเดงสมองจะเล่นปรี าแรกท่าโบกแท็กซี่เอ้ายื่นแขนออกมากันเร็วต่อจากนั้นก็โบโบสบัดแขนโบกโซ้ายโบกโบขวาโบกโบกโบโบกโบโบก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 โบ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 าต่อไปท่ารีบท่า

ข้าปั่นเสือหมอบก้มตัวลงเตรียมปั่นยกขาชุ่มสูงปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่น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  ทุกคนทือร่วมกันบิดปั่นโบกในวันนี้ยังไงก็อย่าลืมไปบิดไปปั่นไปโบกกันต่อที่บ้านด้วยล่ะเพื่อความปราถนาดีจากที่ดีสุดอ้อีเจีเก่งมากค่ะเด็กๆ ออกกำลังกายแล้วอย่าลืมนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะคะอย่างน้อยวันละ8ชั่วโมงค่ะสมองเราจะได้ปลอดโปร่งร่างกายจะได้แข็งแรงบ๊ายบายนะคะ